เรื่องราวที่คุณอุมัรจุดเริ่มต้นฮะทำไมถึงมาสนใจวงการข่าวมาอยู่ในเขาเรียกว่าการทำสำนักข่าว
เราต้องการให้เห็นถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะครับแล้วเราต้องการเห็นความสามัคคีที่เกิดขึ้นในสังคม
ฮะ ครับ
นะเพราะข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ในความเป็นจริงเนี่ยคือข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็เห็นลักษณะการทำงานข่าวก็เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะถ้าเมื่อไหร่เกิดข่าวร้ายเนี่ยลงฟรีแล้วลงนานตามติดอะแต่ถ้าเป็นข่าวดีมีเด็กได้รางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิกก็เอาละแค่นั้นจบ
Set Sail Talk คุยออกทะเล
You are my life.
สนับสนุนรายการโดยน้ำพริกแม่เนีย หาซื้อได้แล้วที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขา โทร 0851501773 อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Set Sail Talk คุยออกทะเลครับกับผมอุมัร เสมาชัยนะครับรายการที่จะคุยทุกเรื่องราวประสบการณ์แรงบันดาลใจแบบไม่ออกทะเลนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Set Sail Talk อยู่กับเรียกว่าเป็นสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเรื่องของ ข่าวสารนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักก็ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นข่าวต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ในวงการข่าวนะครับวันนี้จะมาคุยกันกับคุณอุมัร
ครับ
มะละกีมะครับผม
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
นะ ครับผม ดีใจที่ได้เจอคุณอุมัร
ครับ ดีใจครับที่ได้เจอครับ
ฮะ ดีใจมากเลย
ไม่ได้เจอกันมานานนะอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นานมากนะฮะ วันนี้คุณอุมัรครับผมเรื่อง
ครับ
ราวของ Set Sail Talk นะครับจะพาคุณอุมัรออกทะเลไปไกล
ครับ ครับผม
ฮะเรื่องราวที่คุณอุมัรจุดเริ่มต้นฮะทำไมถึงมาสนใจวงการข่าวมาอยู่ในเขาเรียกว่าการทำสำนักข่าวใช่ไหมฮะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคุณอุมัรอยู่ในสำนักข่าว
ครับ
iNews
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ iNews เริ่มต้นยังไงอะไรยังไงฮะ
ถ้าออกทะเลไปไกลเนี่ยผมจะไม่มีสัญญาณนะฮะ
<laughs> แล้วกลับเข้ามาไปไหนไม่ได้เอากลับมานิดนึงฮะมาที่ชายฝั่ง
ผมจะใช้เน็ตไม่ได้เดี๋ยวขอกลับมาหน่อย นะครับขอกลับมานิดนึง นะ ในส่วนของ iNews เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสื่อนะครับที่ทำงานในแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียมานานนะในทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องของโซเชียลมีเดียมันก็จะมีชื่อต่างๆนานาที่เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับจากพินออนไลน์
ฮะ ฮะ
ในช่วงแรกๆในช่วงของเรื่องการเริ่มต้นนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็มาจบอยู่ที่
ฮะ
iNews นะครับมาใช้ชื่อนี้นะครับคือ
ฮะ
Islamic News นะครับก็คือตรงไปตรงมานะฮะในการดำเนินการในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะมี
ฮะ ครับ
หัวหน้าทีมของเราก็คือบางอุตสานะครับที่มาดูแลในเรื่องของเป็นบรรณาการบริหารในการดูแลในภาพรวมนะในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ดูแลในส่วนของข่าวสารเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะฮะก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารใครทำอะไรที่ไหนเกิดอะไรขึ้นตรงไหนอะไรอย่างไรบ้างนะครับก็จะรับผิดชอบในส่วนนี้
ครับ
นะฮะ
ฮะก็คือจุดเริ่มต้นมาคืออยู่ในโลกออนไลน์ก่อน
ก็หลักของเราก็คืออยู่บนโลกออนไลน์
ทุกคนก็อยู่ในโลกออนไลน์ฮะ
นะฮะคือเราต้องทำมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีใครทำอ่ะ
ฮะ
จนกระทั่งตอนนี้เขาทำกันเยอะแล้วเราก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ แล้วก็พี่น้องอยากจะสนับสนุน
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ครับได้ครับ
คือการแนวทางในการนำเสนอข่าวคุณอุมัรฮะ
ครับ
ของสำนักข่าว iNews เป็นยังไงบ้างฮะ
เราต้องการให้เห็น ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะครับแล้วเราต้องการเห็นความสามัคคีที่เกิดขึ้นในสังคม
ฮะ ครับ
นะเพราะข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ในความเป็นจริงเนี่ยคือข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนไหมคุณอุมัร
ไม่เชิงเป็นหลักสูตรแต่เป็นหลักปฏิบัติ
ครับ
จริงๆผมไม่ได้จบสื่อสารมวลชนนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าหลักสูตรเขาเรียนกันยังไง
อืม จะเป็นยังไงใช่ไหม
นะฮะแต่ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเวลาไปทำงานจริงๆเนี่ยอย่างเราเองผมเองเนี่ย เรียนสื่อสารเนี่ยแต่เป็น
ฮะ
วิศวะสื่อสารก็ไปดูเรื่องของระบบของการสื่อสารตอนฝึกงานก็ไปฝึกงานอยู่ที่สื่อใหญ่สื่อหนึ่งในระบบของการสื่อสารในระบบของการทำงานเหมือนกันก็เห็นลักษณะการทำงานข่าวก็เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ
อืม ฮะ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เกิดข่าวร้ายเนี่ย
อืม
ลงฟรีแล้วลงนาน
อืมฮะแต่พูดถึงอยู่บ่อยๆ
แต่ อาจจะพูดถึงบ่อยๆคือตามติดอะแต่ถ้าเป็นข่าวดี
ฮะ เออ ครับ
มีเด็กได้รางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิกก็แล้วใครนั้นจบ
ฮะ อาจจะ30 วิ
แล้วก็ไม่ไปตามดูด้วยเด็กคนนี้เรียนยังไงทำยังไงใช้ชีวิตยังไง
อืม
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาสอนมายังไงทำไมถึงเก่ง
อืม ฮะครับ
คืออันนี้ก็เข้าใจอันหนึ่งนะเพราะบางทีไปตามเนี่ยเอ้ามันไม่ใช่ชีวิตปกติ
ฮะ ครับ
เขาก็ติวมาเรียนพิเศษอยู่มันไม่ใช่วิถีที่
อ่า ฮะ
มันอาจจะนำเสนอได้ก็ได้
ครับ
นะแต่จริงๆมันก็จะมีเด็กอยู่
อืม
มีข่าวดีอีกเยอะอะ
ฮะ
ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย
บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้จากการนำเสนอ่ของสื่ออย่างที่คุณวัดบอกว่าคือข่าวที่คนให้ความสนใจเนี่ยมันคือข่าวร้ายๆเนี่ยเราเปิดหนังสือพิมพ์มาเปิดในโลกโซเชียลมาดูทีวีมาก็จะเจอแต่ข่าวที่มันเอ๊ะมันเรียกว่าบั่นทอนจิตใจของเราเห็นข่าวนี้แล้วหดหู่เหลือเกิน
ใช ครับ อืม ครับ ใช่
เพราะอะไรเพราะว่าข่าวตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการนำเสนอ
จริงๆมันเป็นจริตของคนอ่านนะ
ยังไงฮะ อืมฮะ
คือจะไปโทษสื่ออย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ครับ
มันเป็นจริตของคนอ่านนะ
ก็คือเราเสพสื่อตรงนี้เข้ามา
แล้ว ถามว่าทำไมเราชอบ อย่าว่าแต่คนทำเลย
อืม นะฮะ
ตัวเราเองอะ
เป็นไงคุณมัด
เวลาที่เราเจอข่าวเรื่องดีๆของคนอื่นเนี่ยเราจะอ่านไหม
ฮะแป๊บเดียว
ใช่แต่เวลาเราเจอเรื่องไม่ดีของคนอื่นเนี่ยถามว่าทำไมเราอยู่นานน่ะ
<laughs> ผ่านผ่าน นะฮะ เป็นไงฮะ อืม
บางทีอ่ะบางคนอ่ะและหลายคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ดูเรื่องเหล่านั้นแล้วทำให้ตัวเองดูดีขึ้น
อ๋อฮะ
อ๋อเนี่ยเพราะเนี่ยเห็นไหมเรายังอยู่สูงกว่าเขา
ครับ
เรายังดีกว่าเขา
อืม
แต่นั่นคือสิ่งที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่อิสลามสอนให้เรามองนะ
ฮะ
เรามองเนี่ย ถ้า อะไรนะเรามองคนอื่นที่อยู่สูงกว่าแล้วเราก็แข่งขันที่จะทำในสิ่งที่ดีเพื่อ
ครับ อืม
ไปหาจุดนั้น
ครับ
แต่เวลาที่เราจะมองว่าคนอื่นต่ำกว่ามองว่าคนอื่นด้อยกว่าเนี่ย เราก็ต้องลงไปช่วยเหลือเขา
อืมฮะ
ใช่ไหมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้คือเวลาเห็นคนอื่นต่ำกว่าสมหน้ามัน
โอ้โหพร้อมเหยียบเต็มที่
เต็มที่เลย
โอ้โหนะสมมติมี
แล้วก็ใส่ทุกคอมเมนต์อัดกันให้เต็ม
อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้โห
ไม่ได้มีอะไรที่ไปช่วยเหลือเลย
คืออ่านมานี่คือน้ำตาไหลเลยนะ
อ่า
เออคือข่าวนี้ก็เขาเรียกว่าทำใจยอมรับลำบากอยู่แล้ว
ครับ
มาดูคอมเมนต์นี่กำลังใจทั้งนั้นเลย
เต็มที่
กำลังใจทั้งนั้นเลย
เต็มที่
เออ
ให้กันมาแบบไม่มียั้ง
ฮะ อืม
แทบจะไม่เหลือที่ยืนในสังคม
แทรกแผ่นดินหนีเลยนะใช่ไหมอันนี้คือเรื่องของการนำเสนอข่าวหรือว่าสื่อส่วนใหญ่แล้วเรื่องเรียกว่าเรื่องของคนอื่นเนี่ยมักจะเป็นที่นิยม
ครับ ครับ ใช่ครับ ไอ้เรื่องของเราเราไม่บอกใครฮะ
เราไม่ได้บอกใคร
เราปิดไว้ฮะ
เออครับคุณมาทีนี้ในมุมมองของการนำเสนอสื่อคุณมานะอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยคือเรื่องของอิสลามเนี่ยบอกแล้วว่าคือข่าวดีเนี่ยให้บอกต่อกันไปแล้วก็ถ้าใครที่ทำเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ ใช่
อีกมุมหนึ่งเหรอคุณมานะเอ๊ะจริงๆแล้วมันคือข่าวไม่ดีแต่การนำเสนอให้รู้ว่าอันนี้มันคือเรื่องที่ไม่ดี
อืม อืม
แล้วเรานำเสนอไปอย่างคุณมานะมันจะมีเรียกว่า ข้อขัดแย้งอะไรยังไงบ้างฮะ
คือ ในทฤษฎีข่าวนะเขาจะบอกว่าความจริงมันมีสองด้าน
ครับ อืมยังไงฮะ
นั่นน่ะสิยังไง
นั่นน่ะสิยังไง
นั่นสิความจริงมีสองด้าน
ผมก็ยังไม่เข้าใจความจริงมันมีสองด้านได้ยังไง
ฮะ
เพราะในความเป็นจริงคือความจริงมันมีด้านเดียว
ครับความจริงก็คือความจริง
ใช่
นะฮะไม่จริงก็คือไม่จริงเออ
มันไม่มีทางมันไม่มีทางที่ความจริงจะเป็นสองด้านแต่มันขึ้นอยู่กับมุมที่ตัดออกมาเท่านั้นเองนะเช่นอย่างกรณีที่เกิดขึ้นในอาชญากรรมในบ้านเรา
ครับ อืม ครับ
คนร้ายไปปล้นร้านทอง
อืม
ติดหนี้
ครับ
ไปปล้นร้านทอง
ครับ
ข้อที่จริงคืออะไรข้อที่จริงคือติดหนี้
ครับผม
หนี้มาจากไหนหนี้มาจากการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่า
ครับ
หนี้มาจากการไปเล่นพนันหนี้มาจากยาเสพติด
ฮะ
อะไรพวกนี้มันเป็นข้อที่จริงทั้งหมดนะ
ครับผม
ถ้าหนี้มาจากการถูกเอารัดเอาเปรียบ เขาคือคนที่ถูกอาธรรมและเขาคือคนที่ไปอาธรรมกับเขา
ครับ อืม
ในคนคนเดียวแต่ถ้าหนี้นั้นมันเกิดขึ้นจากการถูก
ครับ ไปทำ
เขาไปทำเอง
ฮะไปเล่นพนันมาครับผม
ไปเล่นพนันมาไปขายยาไปติดหนี้แล้วไม่มีตังค์ส่งเขา
อืม ฮะ ครับ
อันนี้เขา อาธรรมเต็มๆ
อืมทั้งสองอย่างเลย
แต่ทุกวันนี้ สังคมก็โอเค ไม่รู้ว่าไอ้ต้นทางยังไงไม่รู้อะแต่ตาปลายทางเนี่ย
ครับ อืม
ทำในสิ่งนี้มันไม่ถูก
ครับครับ
ทั้งนั้นที่วันนี้ยาเสพติดเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลย
ครับ
ไม่มีใครสนใจดูแลไม่มีใครเข้าไปปราบปราม
อืม
แล้วโอ้โห น่าเสียดายฮะราคาตกฮะ
ยาเสพติดราคาตก <laughs> ช่วงนี้ตลาด
คือจากที่เม็ดละ200
ยุ่งหน่อย ฮะ
300เนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยแข่งกันขายเนี่ยเหลือ10 บาทอะ
โอ้โห อันนี้มันเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะคุณมัด
ว่า
คือถ้ายาเสพติดแพงเนี่ยแสดงว่า
เยอะ
มันหา <laughs> ไม่ใช่มันหายากใช่ไหมมันเลยแพง
ใช่
การตลาด demand supply ใช่ไหม
อ่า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 
ความต้องการสูงแต่ว่า
ครับ
เรียกว่า ไม่มีสินค้าในการให้ในความต้องการของตลาดราคามันเลยสูงแต่ทุกวันนี้ความต้องการอาจจะเท่าเดิมแต่ทำไมสินค้ามันมีมากขึ้น
อืม ครับ อืม ใช่ ครับ อ่า
มันราคาถูกลง
ใช่
มันเป็นตัวชี้วัดของสังคมอย่างหนึ่งเลยนะ
มันเป็นตัวชี้วัดมันเป็นตัวชี้วัดสังคมซึ่งอันนี้น่าสนใจนะแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนกแล้วก็ตระหนักกันนะ
อืม ฮะ อืมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ออกทะเลแล้วงั้นกลับมานะครับกลับมาก่อนนะครับ
กลับมา ฮะ ครับ
เวลาเรานำเสนอเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
เราก็ต้องชี้สังคม
ครับ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใช่มันเป็นเรื่องไม่ดี
อื
แต่มันเรื่องไม่ดีเนี่ยเหล่านี้เรามีวิธีการแก้ไขอย่างไร
ครับอ๋อ
เช่น เหล่านี้
อืม
เนี่ยปัญหาเนี่ยเขาเกิดเป็นหนี้นะเพราะเขาเล่นพนันนะพนันผิดไหม
ครับ ฮะ ผิดครับอืม
ผิดหลักการศาสนาไม่มีศาสนาไหนบอกว่าการพนันถูกต้อง
ครับ
ผิดทุกศาสนาติดยาผิดไหม
ครับ อืม
ก็ผิดอีกทุกหลักการทุกศาสนาผิดหมดน่ะ
ครับทุกสิ่ง ครับผม
แล้วทำไมทำได้
อืม ครับอิสลามบอกว่าทุกอย่างที่มึนเมาใช่ไหมการพนันเป็นการงานของชัยฏอน
ครับ ครับ
ถ้าเป็นพี่น้องศาสนิกของเราเนี่ยบอกว่า
อืม
สิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลายทุกอย่างผิดหมดเลย
อืม ในเมื่อทั้งหมดมันผิดอ่ะแต่ทำไมมันเกิดขึ้นได้ในสังคม
ครับ
ใครบกพร่อง
ฮะ ตัวคนทำด้วยหรือเปล่า
แน่นอนตัวคนทำก็บกพร่องแน่นอนเพราะว่าเขาปล่อยให้อารมณ์ฝ่ายต่ำมันครอบงำจนกระทั่ง
ครับ ครับ
มันเกิดเหล่านี้ขึ้น
ฮะ
นะ
ครับ
สังคมบกพร่องไหม
ก็มีส่วน
ครอบครัวบกพร่องไหม
การดูแลการเลี้ยงดู
คนที่คุ้มกฎของสังคมบกพร่องไหม
ครับ อันนี้นี่คือหัวใจสำคัญ
ใช่ มันก็ต้องดูอ่ะแล้วก็ไปหาทางแก้
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์มีเรื่องราวมีเหล่านี้เกิดขึ้นมันก็ต้องนำมาสะท้อน
ครับ
ว่า สังคมเนี่ยมันต้องการการแก้ไขยังไง
ฮะ อืม
แล้วทางแก้ไขที่ถูกต้องคืออะไร
ครับ
นะ
คือทีนี้คุณมานะตลอดการทำงานมาเนี่ยใน
ครับ
iNews
ครับ
คุณมาทำข่าว iNews มากี่ปีแล้ว
จริงๆถ้าเฉพาะ iNews เนี่ย
ฮะ
มันก็ประมาณ 5-6 ปีนะ
5-6 ปี
แต่จริงๆเนี่ยถ้าในส่วนของข่าวสารบนอินเทอร์เน็ตบนเว็บไซต์นะฮะตั้งแต่เริ่มเป็นพิมพ์ออนไลน์ไล่มาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ โอ้โหสมัยพินเลยนะ
มันก็ตั้งแต่เรียนจบฮะ
ฮะอ๋อจบมา
ตั้งแต่เรียน
คุณว่าจบอะไรมาครับผม
จบวิศวะโทรคมนาคม
ครับผมก็คือเกี่ยวกับการสื่อสารที่แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนกระจายเสียงออกไป
เป็นระบบของการสื่อสาร
อืม ฮะ
มันเป็นการสื่อสารเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างของระบบ
ฮะ อืม
เรื่องของดาวเทียมเรื่องของการส่งสัญญาณภาพเสียงอะไรพวกนั้น
ครับ อืม ฮะแสดงว่าถ้าผมจะทำสถานีทีวีของผมเอง
นะครับ ครับ
ผมบอกคุณมาตั้งสัญญาณให้ผมหน่อยสิ
ตั้งนะ
<laughs> ก็คือดูแลตรงนี้ได้เออ
ใช่ นะ
นะแล้วก็มาอยู่ในวงการข่าวในวงการสื่อ
ได้นะ ครับ
การนำเสนอข่าวคุณมัดฮะ
ครับ
ในสมัยนี้ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนที่คุณมัดบอกว่าจริตของคนเสพข่าวเสพสื่อเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันค่อนข้างที่จะไปในทางลบพอสมควร
อืม
มุมมองของ iNews ที่นำเสนอข่าวคุณมัดฮะนำเสนอข่าวในมุมมองไหนฮะ
เราพยายามนำเสนอในมุมบวก
ครับ
พี่ อยากให้สังคมเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกัน
เอ๊ะโลกสวยหรือเปล่าคุณมัด
จริงๆโลกมันสวยอยู่แล้วครับ
ฮะ
แต่โลกที่มันไม่สวยเพราะเราเองนั่นแหละไปทำให้มันไม่สวย
ครับ อืม
เราอ๋อคนเขาต้องการอย่างนี้เราก็ให้แบบนี้
ครับ
ด้วยกับในเชิงของความต้องการในเรื่องของการตลาด
ครับ
แน่นอนฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้
ฮะ
สังคมก็จะเป็นอย่างนี้
ฮะ
วันที่1วันที่16 หาหนังสือพิมพ์ไม่มีเรื่องอื่นนอกจากเรื่องหวย
ฮะ ครับผม
แล้วจะทำยังไงให้สังคมไม่ติดหวย
อืม
ก็จะเหนืออย่างเงี้ยมันไม่ติดมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
อืมฮะ
เรื่องไสยศาสตร์
ครับ
เวลามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
เป็นไงฮะ
ไปเจาะลึกเรื่องโอ้ตรงนี้มีอะไรเร้นลับไหม
อืม
ตายมาแล้วกี่ศพแยกนี้
ฮะ อืมฮะ
แล้วสังคมเมื่อไหร่จะเลิกงมงาย
ครับผมแสดงว่าสื่อนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
ที่จะแค่ว่าทุกอย่างมันจะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะถอยหลังลงมาเรื่องของความเชื่อวนเวียนอยู่อย่างนี้
แน่นอนครับ มันคือเรื่องการทำความเข้าใจ
ครับ
คือถ้าเรายังปล่อยให้สังคมแบบนี้แล้วเราก็ใช้อิทธิพลของสังคมมากดดันเพื่อเรียกเรตติ้ง
อืม ครับ
มันสุดท้ายมันไปไหนไม่รอดหรอกครับทุกอย่างมันวนอยู่ในอ่างแบบนี้แล้วสังคมก็อยู่เท่าเดิม
ฮะ อืม ครับ
เราก็อยู่เท่าเดิมประเทศก็อยู่เท่าเดิม
อืม ครับ
เราไม่มีทางที่จะก้าวไปสู่ยุคไหนได้เลยต่อให้เป็นยุค
อืม
5G ทุกอย่างขับเองได้หมดนะ
ครับ ฮะ
รถมันก็จะขับเองเครื่องบินมันก็จะบินเอง
อ่า อ่ะไปของมันเอง
เรือมันก็จะวิ่งเองแล้วเราก็ยังมานั่งขูดเลขอยู่เหมือนเดิม
อืม เขาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยขนาดขับเครื่องบินเนี่ยยังต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเครื่องบิน
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
จะไปออกนอกประเทศถ้าสมมติว่าอันนี้คิดขำๆคุณผู้ชมฮะคุณอุมัรครับผมสมมุตินะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
ไปกับเครื่องบินด้วยไปลงอีกประเทศหนึ่ง
อืม ครับ
จะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตมไหม แต่เข้าประเทศได้ไหม
เออเนาะ
ใช่ไหม
อื
อันนี้มีพี่น้องชวนคิดขำๆ
มนะ อ๋อนะฮะ
ใช่ไหมก็คืออย่างที่บอกว่าการรับสื่อของเราเนี่ยหรือว่าการเสพสื่อของเราเนี่ยถ้าเรานำเสนอหรือว่าวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เราเหมือนที่คุณวัดบอกวนอยู่ในอ่างอย่างเดียว
อย่าคิดว่าสิ่งที่อิสลามเป็นเนี่ยมันคือโลกสวยมันไม่ใช่หรอกครับเพราะอย่างที่บอกครับโลกมันสวยอยู่แล้วครับ
ฮะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการนำเสนอในสิ่งที่บางครั้งเนี่ย สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ทำให้คนเนี่ยเข้าใจในศีลธรรม
ครับยังไงคุณวัดอย่างเช่น
ได้ นะฮะ อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นในอินเดีย
ฮะ
นะคนอินเดียเนี่ยก็รู้ในเรื่องของ อะไรนะ สุขภาวะของเขาอ่ะเขาไม่มีห้องน้ำ
อืม ครับ
ปัญหาของเขาคือเขาไม่มีห้องน้ำ
ฮะ
ยิ่งคนระดับชั้นจันทานชั้นสูตรชั้นอะไรพวกนี้ไม่
อืม ฮะครับ
มีโอกาสที่จะได้ใช้
อืม
เป็นคนในวรรณะล่างๆนะ
ครับ
อย่างกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้น ก็มีชาวฮินดูท่านหนึ่ง
ฮะ
ไปขอใช้ห้องน้ำที่มัสยิด
อืมอืมฮะ
แล้วได้รับการต้อนรับ
ครับ
มันสร้างความประทับใจ
อืม
แล้วทำให้เขาเนี่ยที่เคยเป็นหนึ่งในคนที่เคลื่อนไหวต่อต้านอิสลาม
ครับ
ก็กลับมาเข้ารับ
อิสลาม
อิสลาม
นะฮะคือเรื่องเล็กๆน้อยๆ
มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่เรามองข้ามด้วยซ้ำไป
อืมอิสลามบอกว่าให้เรา ครับอิสลามบอกให้เราต้อนรับดูแลแขกอย่างดีนะใครไปใครมาอยู่บ้านเราดูแลอย่างดี
ครับ ใช่
ในสมัยของนบีเองเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ยคือที่บ้านไม่มีที่นอนไม่มีอาหาร
ใช่
มีแขกมาให้แขกนอนที่นอนของตัวเองให้ทานอาหารแต่ลูกเนี่ยให้นอนตัวเองก็ไม่ได้ทานอาหาร
อืม ครับ ครับ อืม
ตื่นเช้ามาแขกมารู้ความจริง
ครับ
ก็รับอิสลามอันนี้คือเหมือนที่คุณวัดบอกในกรณีนี้เนี่ยเรื่องของการดูแลแขกการต้อนรับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างที่คุณวัดบอกใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ นะมันเป็นมุมมองที่บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ถูกนำเสนอหรอกเพราะเรื่องพวกนี้นำเสนอออกไปทางสื่อแล้ว
ทำให้เขา ครับ เป็นไงฮะ
เราได้อะไร
อืม
มันไม่ได้เรตติ้งนี่
ฮะไม่ค่อยมีคนสนใจ
ไม่มีคนสนใจ
ครับ
นะเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปนะถ้าเกิดมีมุสลิมถือมีดสักคนหนึ่งเดินเดินบนถนนเนี่ยอันนี้
ครับ เนี่ยฮะ
ปิดถนนเป็นข่าวใหญ่
โอ้โหตื่นเต้นเลย
โอ้ไลฟ์สดกันเลย
ฮะ ครับ
นะแต่
อืม
ถ้ามีมุสลิมวิ่งฝ่ากองไฟเข้าไปช่วยเด็กออกมา
ครับ
ขณะที่ไฟกำลังไหม้
อืม ไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้
ก็ไม่ค่อยเป็นข่าว
ครับ
ไม่ค่อยเป็นข่าวแต่จริงๆ ในซีกตะวันตกอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างเป็นธรรมนะ
ยังไงฮะ
เขาก็ให้การ
นำเสนอข่าว
เสนอเป็นข้อมูลให้มีข่าว
ฮะ อืม
มีการพูดถึงในหน้าสังคม
ครับ
นะแต่ว่าสำหรับในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
เราจะไม่ค่อยเห็นสิ่งเหล่านั้น
อืม
อ๋อเขาทำดีเหรอ ก็ดีก็เป็นธรรมดาเป็นคนต้องมีสำนึกสิ
เออนะ
อยู่บ้านเขาก็ต้องช่วยเหลือเขาสิ
ครับอ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดมีมุสลิมถือมีดสักหน่อยหนึ่งเดินบนถนนนะ
ครับ ฮะ
ทั้งที่จะไปตัดตะไคร้นะ
ครับผม
โอ้โหโดนตำรวจล็อกตัวกลายเป็นข่าวใหญ่
เป็นเรื่องเป็นราวคดี5
อ่า
วัน 7 วัน
อ่า
<laughs> ใช่ไหมฮะทีนี้คุณมาฮะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของวาทกรรม
นะฮะ ครับ
เรื่องของการใช้คำฮะ
ครับ
การนำเสนอข่าวที่รู้สึกว่าถ้ารู้ว่าเป็นคนเนี้ยเป็นมุสลิม
อืม
อย่างกรณีบังฟัด
ครับ
บางอะไรแต่บางอะไรเนี่ยนะเอาคนใกล้ตัวบังอุมัดแล้วกัน
ครับอ่า
ใครเป็นข่าวบังอุมัดถือมีดไปบ้านข้างๆอะไรประมาณนี้กลายเป็นข่าวกลายเป็นโอ้โหทำไมต้องเป็นมุสลิมหัวรุนแรง
อ่า อ่า กลายเป็นข่าว ครับ
ทำไมต้องเป็นกลุ่มก่อการร้ายหรือเปล่าคุณมัดฮะ
เมื่อวานนี้นะคุณอุมัรไม่ใช่สิ
เมื่อวันหลังจากที่เราอัดเทปกันวันนี้นะฮะ
เมื่อวานก็ได้อะเราอัดเทปกันวันนี้เพราะมันเป็นของเมื่อวานนี้นะฮะ
นะฮะ ฮะ
สถิติการเกิดอุบัติเหตุในประเทศไทยนะครับมีคนตายใน20วันเดียวนะ
ครับ ฮะ
แล้วก็เสียชีวิตกับตายนี่เท่ากันนะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
20 คน
20คนเท่ากัน
ครับผม
แต่บาดเจ็บเนี่ยก็เป็นหลักจำนวนมากหลายร้อยนะครับ
ฮะ อืม
ซึ่งนั่นคือสถิติรายวัน
ครับ
อันนี้ยังไม่นับรวมอาชญากรรมที่เกิดขึ้น
อืม
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงเล่า
ครับผมโอ้โห
โอ้ถามว่าคนเหล่านั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงเล่าเนี่ยแล้วฆ่ากันตายตีหัวกันตายเอาขวด
ฮะ อืม อ่า
มาแทงกันเอามีดไปแทงกันบางครั้งสามีภรรยากินเหล้าด้วยกันทะเลาะกัน
ฮะ ครับ อืมเป็นเพื่อนกัน
มันเยอะกว่ากรณีที่มุสลิมไปก่อเหตุอะไรสักครั้งหนึ่งอีก
ครับ
ทำไม มันไม่น่าสนใจเหรอ
นั่นสิหรือมันอาจจะเป็นเรื่องปกติซึ่งอ๋ออ๋อโอ้ยมีปัญหากันในวงเล่าแล้วจบ
อ่า อ่า ก็อ๋อคนเมาขาดสติ
อืม มา ฮะ
เออแล้ว
โอเคเข้าใจได้
เข้าใจได้อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เข้าใจได้
แล้วคนเมาขาดสติเนี่ยคนเมาขาดสติได้ไปก่อความทำเห็นอะไรใครไว้บ้าง
เออ ฮะ
ไปข่มขืนคนนั้นบ้างไป
อืม
ยายคนนั้นมาโดนไอ้คนเมาทำร้ายบ้าง
อืมฮะ
สังคมให้อภัยหมดเลย แต่ถ้ามุสลิมถือมีดคนหนึ่งสังคมบอกว่าโอ้ยน่ากลัวโอ้ย
โอ้ ครับ อืม
ยิ่งกว่าโคโรนาไวรัสอีก
อืม ครับผม อันนี้เรียกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องตลกร้ายนะคุณมัดเห็นคนใส่โต๊ะแล้วทุกคนจะมองแล้วรู้สึกว่า
ใช่ ครับ
เกรงกลัว
ใช่
ผมเนี่ยเจอมากับตัวเองคือต้องบอกว่าหน้าผมเนี่ยไม่ค่อยบอกว่าเป็นมุสลิมเท่าไหร่หรอกนะ
อืม ครับ
<laughs> ก็เหมือนอะแปะที่ไหนอะตีที่ไหนเนี่ยนะเออไม่ค่อยมีใครรู้ว่าผมเนี่ยเป็นมุสลิม
อ่า ครับ
อ่ะพี่น้องต่างต่างชนิดนะฮะก็คือใส่ชุดปกติธรรมดาก็คือรู้สึกปกติเดินปกติ
อ่า ครับ อืมอืม
มีอยู่วันหนึ่งผมใส่โต๊ะไปละหมาด
ครับผม
<coughs> คนก็งง
ปกติไม่เคยใส่
<laughs> คนอื่นสิคนที่ไม่รู้จักเราเขาก็จะมองเราแปลกๆ
อ๋อคนอื่น โอเคโอเคอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
คือ ก็จะมองเราอีกมุมหนึ่งอีกแง่มองหนึ่งซึ่งเราสังเกตได้ว่าสายตาที่เขามองเราเนี่ยมันคือสายตาที่แบบแปลกประหลาดแต่ถ้าวันหนึ่งวันนี้ผมแต่งตัวอย่างเงี้ยเสื้อยืดกางเกงยีนปกติก็คือคนจะเห็นเราเป็นคนปกติแล้วก็
ครับ อืม อ่า ครับ อืม
ไม่ได้สนใจเรามากนัก
แต่ในความเป็นจริงนะคุณมัน
ฮะ
จริงอยู่ที่สายตาที่มองเราอย่างแปลกประหลาดนะมี
อืมอืมฮะ
แต่ในขณะเดียวกันมันจะมีสายตาบางสายตาที่มองเราอย่างเพ่งพินิจพิจารณา
ยังไงฮะ
ว่าเฮ้ย ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ทำไมผู้หญิงเขาถึงแต่งตัวเรียบร้อยอ่ะ
ครับ
ทั้งที่ผู้หญิงที่อื่นเนี่ยเฮ้ย
อืม
ถอดได้แค่ไหนมันถอดให้หมดเลยอ่ะ
<laughs> พยายามที่สุดเลย
แต่ถ้าพอเป็นมุสลิมปุ๊บ
ครับ
อ๋ออันนี้ถอดไม่ได้ค่ะ
อืม
อันนี้เราไม่สามารถทำได้เนื่องจากหลักการศาสนาเป็นอย่างนี้เราทำไม่ได้อะ
ครับครับ
ก็ยืนยันจะบีบคอให้ตายตรงนั้นก็ยืนยันว่าทำไม่ได้
อืม ฮะ ครับ
แต่มันจะนั่นแหละมันจะมีสายตากลุ่มหนึ่ง
อืม
แล้วเวลาที่คุณอุมัรไปสัมผัสกับคนเหล่านี้ แน่นอนคนบางคนเขาก็จะบอกว่าอ๋อคุณทำงานเหรอคุณต้องละหมาดเหรอ
ครับ อืม
เอ้ยงั้นบริษัทฉันไม่มีที่ละหมาดให้คุณ
ฮะ
ก็มี
อืม
แต่กับคนบางกลุ่มที่ เอ้า คุณจะละหมาดเหรอคุณอุมัร
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเปิดแอร์ให้เดี๋ยวเข้าไปห้องผู้อำนวยการเลย
อ่า ครับ
ไปละหมาดที่นั่นเลยที่นั่นสะดวก
อืม ครับผม
ไม่ต้องมาตรงนี้ตรงโอ้โหตรงนี้มันที่ทำงานไม่เอาไม่เอาไปตรงนู้นเลย
อืม ครับ คือดูแลอย่างดี
ดูแลให้อย่างดี
ถึงเวลาเขาจะบอกเราเองว่าได้เวลาละหมาดแล้วละหมาดหรือยัง
ใช่
ผมมีเพื่อนอย่างที่คุณบอกฮะผมมีเพื่อนเป็นพี่น้องชาวศาสนิก
ครับ ครับ
เป็นทหารด้วยกัน <laughs> เป็นทหารเขาจะมาบอกแล้วบักแว่นบักแว่น
เออ เออ
ละหมาดหรือยังเออโอ้ดีที่มีเพื่อนเตือน
เออ ใช่ครับคือบางครั้งเนี่ยเราก็เอ้ยเดี๋ยวมันติดพันไงไอ้นิดนึงอีกนิดนึงเอาให้มันเสร็จเอาให้มันเสร็จ
เออ อืม ฮะ ครับ ครับ
ปรากฏว่าพี่น้องมาเตือน
อืม
คุณมัน
ครับ
เปิดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ขึ้นไปละหมาดได้เลยนะ
อื ม
อ๋อครับพี่ครับพี่ครับ
<laughs> นะครับต้องดูแลอย่างดีใช่ไหมคุณว่ามีความเห็นยังไงกับทฤษฎีอุ้มแมว
อ่า ครับ
ทฤษฎีอุ้มแมวคือทฤษฎีที่บอกว่าเราเนี่ยถืออะไรบางสิ่งบางอย่างมาใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ข้างในเนี่ยมันคือแมว
ครับ
คนนี้มองเห็นเราอ้าวคุณมัดอุ้มสุนัขมาเหรอ
ครับผม
บางยีคนนี้มาเออคุณมัดอุ้มสุนัขมาเหรอ
ครับ
ฮะพี่สาวคนนั้นมาคุณมัดอุ้มสุนัขมาเหรอ
ครับ
แล้วในความคิดของเราคือที่เราอุ้มอยู่เนี่ยมันคือแมวและมันคือสุนัข
อืม
คุณรัฐมีความเห็นยังไงกับทฤษฎีตรงนี้ฮะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้
ครับ
มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้เลยครับ
อืม
คือคุณมัดจะพยายามจะบอกสังคมว่าอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ
ครับ ฮะ
ก็ช่างคุณมัดอะ
อืม
แต่สังคมเขาบอกว่าไอเนี้ยไม่ดี
ครับ
ไอ้นี่คือสิ่งที่ตรงกันข้าม
อืม
และสังคมก็จะมองในสิ่งที่ตรงกันข้าม
ครับ
และสังคมก็จะเดินไปในทางที่ตรงกันข้าม
อืม
กับสิ่งที่ สัจธรรมพยายามบอกว่าดีแล้วเวลาที่ใครสักคนทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ดี
ครับ
คนนั้นจะได้รับการชื่นชมทั้งที่จริงๆเนี่ยไม่ได้ชื่นชมนะเขาด่านะ
ครับผม แต่กลายเป็นคนรู้จักเยอะ
แต่ทำให้คนรู้จักเยอะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นมันเป็นวิธีการในการอันหนึ่งของโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ที่ช่องยูทูบเบอร์ทำที่เน็ตไอดอลทำก็คือ
อืม อืมฮะ
ทำไงก็ได้ให้โดนด่า
ครับผม
เพราะยิ่งโดนด่าเรตติ้งยิ่งพุ่ง
โอ้ยคนมาดูสินะฮะเรื่องนี้คนชอบ
ใช่ครับ เพราะว่า
ฮะ
ตัวของ อะไรนะผู้ให้บริการเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเข้ามาชมหรือเข้ามาด่า
ครับ
หรือเขาไม่ได้มองว่าสิ่งที่คุณทำมันชั่วร้ายยังไงแต่เขามองแค่ว่าตัวเลขที่เข้ามาดูคุณมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยทำให้คนเนี่ยทำทุกทางอะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เรตติ้งเพิ่ม
ฮะ อืมให้คนเข้ามาดูอย่างน้อยๆก็มีอย่างน้อยๆเนี่ยคนรู้จักเราแล้ว
ใช่ ใช่
รู้จักเนี่ยคือมุมดีกับมุมไม่ดีเนี่ยก็อย่างน้อยๆเนี่ยคือรู้จักเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยวอะจะดีหรือไม่ดีไม่สนนะฮะ
นะฮะ อืม
รู้จักเป็นใช้ได้
ครับ
ให้รู้เป็นพอแล้วแน่นอนครับคนเราโดยจริตของเราอะฮะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปถึง
ฮะ
เจอคุณไม้กำลังสอนภาษาไทยวันละคำ จะเข้าซ้ำอีกรอบหนึ่งไหม
ไม่ดูแล้วมันน่าเบื่อเออฮะ
ไม่มีแต่ถ้าเข้าไปถึงเจอคุณมัดกำ
เป็นไงกำลังด่าอยู่เลย
ลังฟิตนะคนนู้นอยู่
เออ
โอ้
อืม
มัดมาลากิมาเหรอโอ้อย่างนี้อย่างนี้โอ้เคยทำรายการร่วมกัน
โอ้ โอ้อร่อยนะอร่อย
เชื่อไหมพี่น้องเชื่อไหมไม่เชื่อละสิไม่เชื่อไม่เชื่อผมใช่ไหมไม่เชื่อไปถามบางคนนั้นดู
เออฮะ
จะเข้ามาดูซ้ำไหม
ดูสิชอบ
มันดิ
เรื่องอย่างนี้มันนะมันไปง่าย
มัน ซึ่งเหมือนกันเลยครับ
เออ ฮะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อ่ะไม่ว่าคุณจะอุ้มแมวมาก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
แต่สังคมเขาไม่สนใจ
ครับอืม
เขาสนใจสิ่งที่เขาอยากทำ เพราะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งนะที่ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์มาก
ครับ
แต่ในด้านหนึ่งมันมีอันตรายมาก
อืม
เพราะมันทำให้เราเนี่ยคิดว่าคนเนี่ย เฮ้ยเขาไม่รู้จักเราหรอก
ครับ
เราอยากทำอะไรก็ทำ
อืมฮะ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ทุกคนเขารู้จักคุณหมด
อืมมันคือพื้นที่สาธารณะเลยนะ
มันคือสิ่งที่กระตุ้นให้เราทำในสิ่งที่เป็นอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราออกมา
ฮะ
เพราะเราคิดว่าอ๋อเขาไม่รู้จักเราหรอก เราทำไปเถอะเราทำได้
ครับครับ
ในสภาพสังคม เราอยู่ปกติ
อืมแบบนี้
เราอยู่กับบ้านเราพบกับพ่อกับแม่เราอยู่แบบนึงแต่ในโซเชียลมีเดียเราเป็นอีกแบบนึง
ครับ เป็นอีกคนหนึ่งเลย
เป็นอีกคนหนึ่งเลย
ฮะ
เราไปปลดปล่อยอารมณ์ฝ่ายต่ำของเราออกมาในนั้นหมดเลย
อืมฮะ
ซึ่ง ถามว่าสิ่งเหล่านี้ เนี่ยคืออันตรายพิษภัยของโซเชียลมีเดีย
อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ย หลังจากที่มีการได้รับการปลดปล่อยไปแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มชิน
ครับ
กลายเป็นว่าอ๋อปกตินี่ก็ทำในโซเชียลมีเดียไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย
อืม ครับ
อ้าวชีวิตจริงก็ทำได้สิ
อืมก็กลายเป็นวิถีชีวิตไปเลยใช่ไหม
ใช่
บางคนมีปัญหากับทุกอย่างมาเนี่ย บางบริษัทบางสำนักงานเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า
ครับ
จะรับพนักงานคนหนึ่งเนี่ยขอโซเชียลไว้ไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
Facebook หรือเป็น Instagram หรืออะไรก็ดีเนี่ยนะไปติดตามดูก่อนวิธีเขาเป็นยังไงลงมาปุ๊บด่าคนนั้นโอ้โหอากาศมันร้อนรถเมล์ก็ติดไอ้นู่นก็ด่าบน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 แต่ถ้าอีกคนหนึ่งคือ
ติดตาม อืม อ่า
ในโลกโซเชียล
ครับ
คือแชร์ในสิ่งที่ดีๆโพสต์ในสิ่งที่ดีๆเนี่ยคุณเรียกเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยทุกอย่างที่มันออกมาจากการกระทำเนี่ยมันเริ่มมาจากจิตใจมาก่อน
ครับ ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วค่อยเรียกว่าถูกหลอมรวมแล้วกลายเป็นพฤติกรรม
อืม ใช่
คนก็จะเลือกพนักงานที่ดีขึ้นมาก่อน
ครับ
ไม่ใช่โอ้ทุกอย่างมาบ่นหมดเลย
อืม
แล้วก็เวลารับมาปุ๊บ ด่าพนักงานด่าหัวหน้างานอีกโอ้โหไม่มีความเป็นธรรมเลย
เออให้งานเยอะเหลือเกิน
แล้วกลายเป็นหัวหน้างานรู้ปุ๊บ
นะ
<laughs> ไล่ออกไล่ออก
อ่านะ
ประมาณนี้นะคุณอุมัร
ประมาณนี้
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของบัตน่าสนใจ
ครับ
หลายหลายมุมมองนะฮะเห็นได้เป็นคุณครูมาด้วย
ครับ
สอนหนังสือนะครับผมแล้วก็ทำสื่อแล้วก็เรื่องราวของการกรองข่าวการนำเสนอข่าวจะเป็นยังไงเนี่ยคุณอุมัรฮะคุณผู้ชมครับผมติดตามรับชมใน
ครับผมใช่แล้ว ครับ ครับ
Set Sail Talk ในเทปถัดไปดีกว่า
ครับผม
นะครับผมวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้ว25นาทีแป๊บเดียวเองนะคุณอุมัรนะ
แป๊บเดียวเองฮะ
ออกทะเลไปไกลเลย
นั่นน่ะสิฮะยังไม่ทันเจอสปีดโบ๊ทชนกันเลย
หมดเวลาซะแล้ว
หมดเวลาแล้ว
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน Set Sail Talk สัปดาห์หน้าวันนี้ผมมาเสมาชัยและคุณอุมัร
ครับ
มะละกีมะ
ครับผม
ลาไปก่อนนะครับก่อนจะพบกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม อินชาอัลลอฮ์ครับสวัสดีครับ ครับ
Set Sail Talk คุยออกทะเล เห็นว่าไปสอนหนังสือ
ก็เคยไปสอนหนังสือ
เป็นประสบการณ์ยังไงบ้าง
พอเราได้สัมผัสเนี่ยเรารู้เลยว่าอาชีพของการเป็นครูเนี่ยเหนื่อยมาก
ครับ
เราต้องให้กับเด็กจริงๆ
ครับ
แล้วเราต้องเป็นครูตลอดเวลาไม่ใช่เป็นครูแค่ในหน้าชั้น
ฮะ
เราต้องสอนเขาทั้งหมดสอนเขาทั้งบทเรียนที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วสอนเขาทั้งการใช้ชีวิตที่จะอยู่ในสังคมต่อไปสอนก็เป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับแล้วคอมพิวเตอร์นะก็เป็นวิชาในสายวิทย์
ครับ เป็นวิชาที่ผมไม่ถนัดเลย
ทำนี่แหละคนส่วนมากเขาเข้าใจอย่างนั้นนะ
<laughs> คนส่วนใหญ่อย่างนั้น
คนส่วนใหญ่เข้าใจอย่างนั้นแต่ถามว่าจริงๆแล้วคุณอุมัรเนี่ยไปซื้อของเนี่ย
ต้องใช้การคำนวณแล้วแหละ
ต้องใช้การคำนวณคุณอุมัรถือตังไป10 บาทเนี่ยคุณอุมัรจะไปซื้อไข่1ใบราคา3
ครับ
บาทเนี่ยคุณอุมัรได้ตังทอนเท่าไหร่
ครับ 10 บาทใช่ไหมฮะมีเงินอยู่10 บาท
10 บาทซื้อไข่ 3 บาท
ซื้อมา 3 บาท ฮะ ก็ทอน7
ทอนเท่าไหร่
บาท
ทอน7 บาทคุณอุมัรก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่เข้าใจคณิตศาสตร์
<laughs> เข้าใจ
คณิตศาสตร์มันอยู่ในชีวิตประจำวัน
ฮะ ครับผมใกล้ตัวหมดเลย
มันทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ปัญหาคือวันนี้ที่เราเรียนไปแล้วมันเรียนไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร
เพราะอะไรฮะ
I love, I love, I love you are my life.
Set Sail Talk คุยออกทะเล สนับสนุนรายการโดยน้ำพริกแม่เนีย หาซื้อได้แล้วที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขา โทร 085-150-1773